Stop talking. Please look at your worksheet. I will explain your paper. Alright. This paper has your practice about C, S W E C, S W E C, S W E C. Look at the picture first, then read the sentence next to it. The word C, S W E C, S W E C, S W E C is ready to help you find it. For example, the first one shows a cat. The sentence says, I see a cat. I see a cat. I see a cat. It's all about practicing the word C. S W E C, S W E C, S W E C, and different sentences. Easy.
ขอหน่อยนะ ขอ
อ้าว เอากระดาษรีไซเคิลไปลอก
อย่
ยังลอกไม่เสร็จเลย
ใครยังลอกคำศัพท์ไม่เสร็จลอกคำศัพท์ไม่เสร็จก่อน ใครลอกคำศัพท์เสร็จแล้วลอกประโยค
ใครมันเอากระดาษ
ของต่างรอบที่
เอ้ยของหนูอ่ะ
ยังไม่ได้ลอกเลย
ยีออกมา
เรียบร้อย
รอย
เรียบ
นั่งค่ะ
เฮ้ยใครเอากระดาษ
I see
I see
a cat
A cat.
ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว
ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว
I see
เอามา
an eagle
เรา
ฉันเห็น
ฉันเห็น
นกอินทรีหนึ่งตัว
นกอินทรีหนึ่งตัว
I see
I see
my friends
my friend.
ฉันเห็นเพื่อนของฉันหลายคน
ฉันเห็นเพื่อนของฉันหลายคน
เราเคยสร้างนโยบายได้
We see
We see
the car
เคยสร้างนโยบายได้
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
รถยนต์
รถยนต์
They see
They see
the ball
the ball.
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
ลูกบอล
ลูกบอล
Can you see
Can you see
the driver?
the driver?
คุณเห็น
คุณเห็น
คนขับรถไหม
คนขับรถไหม
หลอก ต่อมาวิลเลียม
กัปตันเป็นไรอะถาม
รีไซเคิลที่กว้างที่สุดในโลก
หนูทำเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยกัปตัน
ก็ลอกประโยคไปแผ่นใหม่อ่ะ
ของเรากับตันลายมือฉัน
วิลเลียมเอาแผ่นอ่านมาที่เป็น sentence นะ
เฮ้ยลายมือฉันเนี่ย
เนี่ยเรา
ลายมือฉัน
ลายมือฉันเนี่ย
โอ้ยครูนี่มันของหนูเนี่ย
นี่อะไรนักหนาเดี๋ยวพัดตีตดแตกกันนี่
แล้วเอมมี่จะไประบายทำไม จะไปบ่นทำไม
อะไร
ไปบ่นให้คน
วิลเลียมเอาใบอ่านมาเร็วๆ ไม่ใช่ของใหม่อะชีตใหม่อะ
ไม่อยากลง
ชีตใหม่อันนี้เนี่ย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 
ได้ยังไม่ได้ไปเอาตรงนู้น
ผมฉันยังเขียน19 20ยังไม่เสร็จเลยเขียนชื่อไว้ก่อน
โอ้ย
เอามา เดี๋ยวใจเย็น
โอ้หนูไม่ออกบ้านนี้ครูใส่
ทีละคน
กัปตันใจร้อนว่ะ
I see
I C
อ่านดังๆสิวิลเลียม I see
I C
อย่าถ้าเกิดอ่านเสียงค่อยนี่ครูให้ไปอ่านในส้วมนะ I see
I C
a cat
A cat.
ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว
เห็นแมวหนึ่งตัว
I see
I see
an eagle
Eagle
ได้ไง
ฉันเห็น
ฉันเห็น
นกอินทรีหนึ่งตัว
นกอินทรีหนึ่งตัว
I see
I see
my friends
My friend
ระวังตัวดิ
ฉันเห็น
ฉันเห็น
เพื่อนของฉัน
ผู้ปองกัปตันฆ่าสัตว์
นี่
กัปตันฆ่าสัตว์
กัปตันอย่าโดนตีตดแตกไหม
กัปตันเขาฆ่าสัตว์
เอาไหมแต่พัดฟาดตดแตกเลยนี่
เขาไปตบแมลงวัน
เป็นโรคจิตเหรอชอบฆ่าสัตว์
มันไม่โรคจิตครับมันฆ่าสัตว์มันบาป
นี่มาตีตดแตกเลยนี่
ฆ่าสัตว์หนึ่งตัวแบบ50
We see
We see
the car
car
พวกเราเห็น
เราเห็น
รถยนต์
แต่ชอบ
They see
They see
the ball
มันบาป
พวกเราเห็น
เราเห็น
ลูกบอล
บอล
Can you see
You see
the driver
บาป
คุณเห็น
คุณเห็น
คนขับรถหรือเปล่า
หรือเปล่า
เก่งมากจ้ะลูกไปลอกจ้ะต่อไปหมีภู
เอาหนูว่าเนี่ย
หมดเลย
เดี๋ยวซิใจเย็นๆสิกัปตัน เป็นคนสวยต้องใจเย็นๆ
แดะเป็นคนหล่อเนี่ยเป็นคนหล่อเนี่ย
หมีภูก็สวย
เอามังกุฎมาใส่เลย
คุณเหมือนกัน
I see
I see
a cat
a cat.
ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว
ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว
I see
I see
an eagle
an eagle.
ฉันเห็น
ฉันเห็น
นกเอ็นซี
นกอินทรี
หมีภูมองหน้ากัปตันไม่มองชีสนี่แสดงว่าหลงรักกัปตันใช่ไหม แต่งงานกันไหม
แต่งงานไม่ได้
I see
I see
my friends
my friend.
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
We see
We see
the car
the car.
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
รถยนต์
รถยนต์
You see They see
We see
the ball
the ball.
พวกเขาเห็น
พวกเขาเห็น
ลูกบอล
ลูกบอล
Can you see
Can you see
the driver
the driver?
คุณเห็น
คุณเห็น
คนขับรถหรือเปล่า
คนขับรถหรือเปล่า
เนอะต่อไปกัปตันมาโลก
อีกัปตันปัญญาอ่อนอยู่นั่นแหละ
เว
อย่าฟัสนะ
ฟัดเลย
ทำไมของกูมันมีตก ของมึง
I see
I see
a cat
a cat.
ฉันเห็นแมว
ฉันเห็นแมว
I see
I see
an eagle
an eagle.
ฉันเห็นนกอินทรี
ฉันเห็นนกอินทรี
ขอหน่อย
I see
ไม่มี
I see
my friends
I S
มาเนี่ย
I see
น้ำไม่อยู่
My E
my friends
My friend.
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
We see
เล่เล่
the car
ค่ะ
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
โอ้ยมึงทำไมให้กูเนี่
รถยนต์
รถยนต์
ย
They see
เดซี
the ball
โดยเอา
พวกเขาเห็น
พวกเขาเห็น
ลูกบอล Can you see
แค่ดูสิ
the driver คุณเห็นพวก
คุณเห็น
คนเห็น
คุณเห็น
คนสามารถเห็น
คนสามารถเห็น
คนขับรถไหม
คนขับรถไหม
อ๋อ
ลอกจากเอมิกา
เอมิกา
ออกมา
อ่า
แม่
เถอใบอ่านมา sentence น่ะ
โอ้ยกัปตันอย่าปัญญาอ่อนนะ กัปตันปัญญาอ่อนโคตรเลย
ตกลงหมีภูกับกัปตันนี่จะแข่งกันสวยแข่งกันปัญญาอ่อนใช่ไหม
โอ้ยอยากแข่งฟุตบอลมากกว่า
หรือว่ายังไง
อยากให้หมี
เอมิกา อยากโดนตีตดแตกไหมคะ นั่งให้มันดี
หนูอยาก
ๆนั่งให้มันดีๆ
ให้หมีภูเป็นลูกบอลหนูเก่ง
I see
ไอซี
a cat
อา
ฉันเห็นแมว
เห็นแมว
I see
ไอซี
an eagle
ไอโก
ฉันเห็นนกอินทรี
เขาอุตส่าห์แล้วด้วย
I see
ดินสอที่
my friends
เพื่อนทำ
ฉันเห็น
อะไรที่
เพื่อนของฉัน ดังๆ
ออกจาก
We see
ซี
the car
นะคะ
พวกเราเห็น
ก็เห็น
รถยนต์
รถยนต์
They see
ซี
the ball
จะบอก
พวกเขาเห็น
พวกเราเห็น
ลูกบอล
ลูกบอล
Can you see
ไอดูซี
the driver
เดอะไดเวอร์
คนสามารถเห็น
คุณสามารถเห็น
รถคนขับรถหรือเปล่า
คนขับรถหรือเปล่า
ลอกจาก เดี๋ยวครูขออนุญาตไปแผดสวะแป๊บหนึ่ง
เป็นสวัสดิ์เลยเหรอ
ไป
กูนี่
กูไปที่หรือเปล่า
เหลงกลางก็รู้
ครูบอกว่าแผดสวะไม่ได้ไปกี้
เดี๋ยว
โอ๊ย
เอา
กระดาษ
ผู้หญิง จุ่มในชักโครกเลย
เอาเร็วๆ
เอา ไม่ถ้างั้นเอาผู้หญิงมันหยอด
แอะแอะแอะ
จะมาจะดูไปไง
อุ้มพับกระมัว
แม่โอ้ยใส่ยาก
พับก็มัวพับเป็น
โอ๊ย
พับไปดู โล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 
ใส่ได้
โลโล
ใส่ได้
สมองได้ของขี้ เฮ้ยเขียนได้นะ
สมัยที่ผมก็เกิดที่ อ๋อนี่ไงทำอย่างนี้
โอ้ยไม่ดีเดี๋ยวครัวเขาก็ว่าหรอก
อ๋อ
พอดาว
ยาก
อยากโดนบาทาอยากโดนบาทา เขาพับอย่างนี้
โอ้โหมีตาตาเลย
สอบพับไปก็จำไม่ได้
พวกเล่นผีบ้าเนี่ยอย่าโดนฟันใช่ไหม
เอมมี่
เอมิกา อายีถือมาทั้งสองแผ่นเลยลูกใบอ่านน่ะ
เอากับตัน
กูอ่านคนละสองแผ่นเลย
เอา
อู้เหรียญ5 บาท
ของ
กัปตันหนี
กับตัน
ยีถือมาทั้งสองแผ่นเลยใบอ่านนะเร็ว
โอ้ยกับตา ผู้กับตันมาพ่นควัน พ่นควันมาใส่
กินปากใช่ไหม
ใช่ เหม็นมากเลยครูกับตัน
กินปากกับตันกับส้วมอะไรเหม็นกว่ากัน
ผมว่ากินปลากับตันเหม็นกว่าส้วมอีก เหม็นก็เป็นรสกินปลา
กับตันใช้ยาสีฟันดอกกับตันใช้ยาสีฟันอะไรลูกดอกโบคู่หรือดอกโบขี้
เอา
ฮะ
เอาแล้วฉี่
เออ
โอเค
อ้าว
รถดอกโบคู่
เอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ผมใช้ลูกอม
เฮ้ยใช้ลูกอมมันก็เป็นแต่คนอยากจีบ เพราะว่าเป็นแต่คนชอบลูกอมทั้งนั้น
นี่
ประกาศเลย
ไม่ใช่ลูกอมเหมือนกูอะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะหมีพอทำไมไม่ลอก
และ
อยากโดนตีตดแตกใช่ไหม เดี๋ยวพัดฟาดเลย
นี่ว่ะ
A
A
double P
P
L E
L E
Apple
ยังไม่เลย
Apple
B A
B A
double L
L
Ball
Ball
ลูกบอล
ใครทำ
C A T
A T
Cat
Cat
แมว
แมว
D O G
T O G
Dog
Dog
สุนัข
สุนัข
E double G
E double G
Egg
Egg
ไข่
ไข่
F I
F I
S H
S H
Fish
Fish
ปลา
ปลา
G O A T
G O A T
วันนี้เราก็จะเรียนอันนี้กันนะ
Goat
Goat
แพะ
คะ
แพะ
H A T
ให้ทุกคน R K
Hat
Hat
หมวก
หมวก
ICE
I C E
Ice
I
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
JUI
J U I
CA
C A
Juice น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ชื่นใจ
KI TA Kite ว่าว LION
โชว์เลยโชว์
Lion
โอ้
สิงโต
ยลายมือใครเนี่ย
MILK
อันนี้ลายมือใครไม่รู้เลย
Milk
What?
นม
ลายมือหนู
NEST Nest รังนก ORANGE Orange ส้ม PEN
ลูกบอลไงลูกบอลเตะเล่น
Pen ปากกา QUILT Quilt ผ้าห่ม RAIN Rain ฝน SUN Sun
เฮ้ยนะ
พระอาทิตย์ TREE Tree ต้นไม้
อะไรอ่ะ
I see
กับตันมาอยู่ใส่
a cat
เราต้องรีบไป
ฉันเห็นแมว
เห็นไหม
I see an eagle ฉันเห็น
ฉันเห็น
นกอินทรีเดี๋ยวไอ้พวกที่เล่นนะ มานี่มาฟาดเลย อยากโดนไหมจะไปตีตดแตกเลยดิ เอาไหม ไม้อยู่ไหน หาไม้สิ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วเอาวันนี้ครับ
เอามา ฟาดเลย เอมี่จะโดนคนแรก
นี่กระโดดที่มันขนม
I see my friends ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
พี่วอพี่วอ
We see the car พวกเราเห็น รถยนต์ They see
โอ้ย
the ball พวกเขาเห็น ลูกบอล Can you see the driver คุณสามารถเห็น คนขับรถหรือเปล่า ไปลอกใบงานให้เสร็จ ต่อมาวิลเลียม ถือมาทั้งสองแผ่นเลยใบอ่าน
หนึ่งคำว่าอะไร
A
A
double P
W P
L E
L A
Apple
B
B A
B A
double L
L
Ball
Ball
ลูกบอล
บอล
C A T
C A T
Cat แมว
Cat แมว
D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
E double G
E W G
Egg ไข่
Egg ไข่
F I
I
S H
S H
Fish ปลา
ปลา
G O
J O
A T
A T
Goat แพะ
Goat แพะ
H A T
H A T
Hat หมวก
Hat หมวก
I C E
I C E
Ice น้ำแข็ง
E A
น้ำแข็ง
J U I
J U I
C E
C A
Juice
จูส
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
K I
K I T A
T E ไคว่าว
ไข่ว่าว
L I
L I
O N
L N
Lion
Lion
สิงโต
สิงโต
M I
M I
L K
L K
แมว
แมว
นม
นม
N E
A
ปอครับก็ปอที่สองครับ ครับ
N A
A
S T
S T
Nest
Nest
รังนก
รังนก
O R
R
A
A
N
N
J A
J A
Orange
Orange
ส้ม
ส้ม
P E N
P A N
Pen
Pen
ปากกา
ปากกา
Q U
Q U
I L T
L A T
Quilt
quilt
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
R A
R A
I N
I N
Rain
Rain
ฝน
ฝน
S U N
S U N
Sun
Sun
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
T R
T R
E E
A
Tree
Tree
ต้นไม้
ต้นไม้
บุยบุยดิปู ปูซีนี
I see a cat
I see the cat.
ฉันเห็นแมว
ฉันเห็นแมว
I see an eagle
I see the eagle.
ทำอะไร
ฉันเห็นนกอินทรี
ฉันเห็นนกอินทรี
กัปตันนี่ละมั้ง
I see my friends
I see my friend.
เฮ้ย
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ครูปอกับตันวาดรูปเล่น
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
กัปตัน ฟึบนะ หยุด
เขาวาดรูปหน้าที่มันต้องอ่าน
We see
We see
the car
the car.
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
รถยนต์
รถยนต์
They see
They see
the ball
the ball.
พวกเขาเห็น
พวกเขาเห็น
ลูกบอล
ลูกบอล
Can you see
ครูปอกับตัน
Can you see
the driver?
เอาดินสอมาที่ผม
คนสามารถเห็น
คุณสามารถเห็น
คนขับหรือเปล่า
คนขับหรือเปล่า
ลอกจาก
ครูปอครับเมื่อกี้กัปตันเอาดินสอมาขีดในใบงาน
ทำไมครูปากงอมาก
เดี๋ยวมีผู้ไปฟ้องครูเอื้องเลย เพราะครูเอื้องใหญ่ที่สุดที่นี่ ไปฟ้องเลย
ครับ
ไปเลย
วีวอวีวอวีวอ
ไปพี่บอก
วีวอวีวอ
เป็นตำรวจเปล่า
เอมมี่มาอ่านก่อน
วีวอวีวอ
ต้องพี่บอกพี่บอกพี่บอก
วีวอวี
เอามาทั้งสองใบอ่าน
วีวอวีวอ
ไป อย่าทำพี่บอกพี่บอกไปตำรวจเปล่า
วีวอ
ไปพยาบาล
วี วี
อยากโดนใช่ไหม
ดูดีดู
อยากโดนใช่ไหม
ดูดีดู
พูดไม่ฟัง
กัปตันครูเอื้องเรียก
โอ้
ดีดูดิ
ย
ไปดี
A
เอ
อ่านดังๆ A
เอ
W P L E Apple
เอ เอ
B A
เอ
W
เอ
L Ball
ปอ
ลูกบอล
ลูกบอล
C A T
C A T
Cat แมว เดี๋ยวจะโดนฟาดนะเอมมี่ บอกให้ตั้งใจอ่าน
นางๆมันดูเสีย แหกโลกกู
ก็อ่านดีๆสิ D O G
D O G
dog สุนัข
dog สุนัข
A W G
E W G
egg ไข่
egg ไข่
F I
F I
S H
S H
fish ปลา
fish ปลา
G O A T
G O A T
goat แพะ
goat แพะ
H A T
H A T
hat หมวก
hat หมวก
I C E
I C E
ice น้ำแข็ง
ice น้ำแข็ง
J U I
J U I
C E
C E
juice
juice
น้ำผลไม้
ผลไม้
K I
K I
T E
T E
kite ว่าว
ไข่ว่าว
L I
L I
O N
ว่ากัปตัน
lion
ก็มันเรื่องจริง
สิงโต
โต
M I
M I
L K
ก็มันเรื่องจริง
milk นม
กัปตันจะต้องไปไม่ได้นะ
โด เซ N E
เราไม่ ได้ผิดด้วย
N A
S T
S T
เราไม่ได้ผิดด้วยกัปตันนะ
nest
cat
ผิด
รังนก
รังนก
O R
O R
A N G E
กัปตันควรจะรับผิดชอบใน
A N G
orange
นิสัยลูกผู้ชาย
orange
ส้ม
ส้ม
P E N
ไม่ ต้องมาเป็น
P N
pen ปากกา
pen ปากกา
Q U I
ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ไม่ต้อง
Q U I
L T
เจอหน้ามันด้วย
L T
quilt
คาวิล
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
R A
ดินสอเรา
I N
I N
rain ฝน
rain ฝน
S U N
S U N
ครูปอกัปตันดินสอผมไปอีกแล้ว
sun พระอาทิตย์ กัปตันคืนเขาเดี๋ยวนี้ ฟัสเลยนะ T R W E
T R E
tree ต้นไม้
ต้นไม้
I see a cat
I see a cat
ฉันเห็นแมว
ฉันเห็น
กัปตันทำไมไม่ลอกงาน อยากโดนฟาดเหรอ
วัตถุ
อยากโดนไหมจ๊ะ
เดี๋ยวต้องรู้
ไม่อยากลอกงานสิจ๊ะ เออ ไหนลองลอกงานสิ
เขียนไปเรื่อย
ลอก เร็วๆ
ผมถึง
เขียนไปเรื่อยๆก็ได้
จ นผมใกล้ถึงบรรทัดสุดท้ายอยู่แล้ว
เออ นั่นแหละไปนั่งกับยี
ผมกินผม
จะได้ตั้งใจเรียน
แล้วกัปตันเขาบอกว่าเราไม่อยู่กับแกแล้วกัปตันเขาพูดแกใส่ผม
โอ้ยจุ่มจุ่มจิ๋มจิ๋มไม่อภัยเพื่อนไปเถอะ เออ
ก็
เล็กๆน้อย
ครูปอครับ NES มันคุ้นๆนะเหมือนชื่อเพื่อนผมเลยชื่อเนส
ๆใคร
NES เหมือนชื่อเนสชื่อเพื่อนผมเลยที่โรงเรียน
อะไรเอียนเอียนไหน
ว่าเนี่ยกูปะ
NES เหมือนชื่อเพื่อนผมเลย
Nest รัง เอาตรงถึงตรงไหนแล้ว
ลา
เพื่อนผมก็ชื่อเนส
เอาใหม่ I see
I see
a cat
ครูปอเพื่อนผมก็ชื่อเนส
ฉันเห็นแมว เดี๋ยวก่อน
ฉันเห็นแมว
I see
I see
an eagle
an eagle
ฉันเห็น
ฉันเห็น
นกอินทรี
นกอินทรี
I see
I see
my friends
my friend
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ฉันเห็น เพื่อนของฉัน
They see
C
We see
V C
the car
คา
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
รถยนต์
รถยนต์
They see
They see
the ball
the ball
พวกเขาเห็น
พวกเขาเห็น
ลูกบอล
ลูกบอล
Can you see
Can you see
the driver
the driver?
งานก็ไม่ทำ
คุณสามารถเห็น
คุณสามารถเห็น
ฟัน
คนขับหรือเปล่า
คนขับหรือเปล่า
ต่อไปหมีโพ
กัปตันไม่ทำงาน
เออ เดี๋ยวครูจะฟาดกัปตันเอง
ของใครนะ
เอามา
เอามานี้ไปด้วยดูสิ
โพแล้วๆจ้า
ให้ครูเอื้อมาได้ไหมครับ
ขอดูก่อน
เอากี่ใบครับบอกมาครับ
เอาทำไมมีแต่อีสองอ่ะ
นี่ เอามาสองใบจ้าสองใบอ่าน
ของใครของใคร
ของเรา
ขอดูหน่อยชื่อเราเขียนหรือเปล่า โอ้ไหนขอดูหน่อยโอ้ชื่อเราเขียนนี่นะ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่เราเป็นเขียนเป็นอย่างนี้
โอ้ไม่นะคุณครูค่ะช่วยเอาของเราไปค่ะ
สองจริง สกอร์สองมือ
ว้ายกัปตันเอาของเราไปจริงด้วยนะชื่อเราจริงด้วย กัปตันอ่านชื่อเป็นไหมชื่อเราชื่อเอมี่ของเรา ชื่อภาษาอังกฤษเราเขียนเองหัวใจหัวใจ
วิลเลียมเดม
เชอรี่อะไรอ่านไม่เป็นเลยกัปตันเอมี่เชอรี่อะไร เออ
เจนี่
เออ นี่กัปตันเราวาดอันนี้เราวาดสีดำๆอันนี้แล้วว่าวาดเลขอันนี้ด้วย
ตุ้มอุ้ย
เอาไม่เกิดเลยกัปตันไม่
บอกครับกัปตันคุย
กัปตันไม่
กัปตันหยุดนะ
เอมี่ด้วย
นิด
อะไรกู
นิดเมริกาคุณ
ก็ ไอ้หนีเหรอไอเด็ก
เด็กหญิงเล็ก
ไอเด็กเนี่ย
นิด นิดเมริกา วิลเลียมตุ้มนี่
อ้าว ดูหมีโพ
I
A
A
กัปตันแล้วกระดาษเธออยู่ไหน
double P
double P
อะ
L E
L E
Apple
Apple
กระดาษเธออยู่ไหน
B A
B A
double L
double L
Ball
Ball
ลูกบอล
ลูกบอล
C A T
C A T
Cat แมว
Cat แมว
D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
E double G
E double G
Egg ไข่
Egg ไข่
F I
F I
S H
S H
Fish ปลา
Fish ปลา
G O
G O
A T
A T
Goat แพะ
Goat แพะ
H A T
H A T
Hat หมวก
Hat หมวก
อย่าเหม่อนะ เดี๋ยวแต่งตั้งเป็นราชินีตุ๊ดนะ I C E
I
Ice น้ำแข็ง JUI CE
กระดาษเธอกับ
Juice น้ำผลไม้ KITE ไคว่าว LION Lion สิงโต MILK Milk นม NEST Nest รังนก ORANGE Orange ส้ม PEN Pen ปากกา QUILT Quilt ผ้าห่ม RAIN Rain ฝน SUN Sun พระอาทิตย์
ฮะ
TREE
กับตันแล้วกระดาษอันนั้น
Tree ต้นไม้
กระดาษอันนี้อะไร กระดาษอันนี้กับตันของเธอหายไปไหน
โด I see a cat ฉันเห็นแมว
กระดาษเธอหายเราขโมยกระดาษเธอหายไป
I see an eagle ฉันเห็นนกอินทรี
เออดี ดี
I see my friends
โอ้ย
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ครูปอปวดฉี่นะคะ
ปัสสาวะค่ะ ปัสสาวะ
ปัสสาวะ
We see the car พวกเราเห็นรถยนต์
โอ้ย
They see the ball พวกเขาเห็นลูกบอล Can you see the driver? คุณสามารถเห็น คนขับรถหรือเปล่า กัปตันถือใบอ่านมาสองใบมา
กระดาษของใคร
ฮะ
ของเรา เอา อุ้ยอุ้ย ของคุณไง
เน่ถือมาสองแผ่นมันจะต้องมีสองแผ่น
แล้วของหนูอ่ะของหนูเป็นอันนี้เป็นวาดรูป
เดี๋ยวจะโดนฟาดนะ
อ้าวโอ้ก็มีแผ่น แล้วเอามานี่ บอกเขามาตรงนี้มาจ้า
A
A
P P L E
P L A
Apple
Apple
B A
B A
L L
Double L
Ball
Ball
ลูกบอล
ลูกบอล
C A T
C A T
Cat แมว
Cat แมว
D O G
D O G
Dog สุนัข E double G
E double G
Egg ไข่
Egg ไข่
อืม
เดี๋ยวแป๊บเดียว F I S H
S I S H
Fish ปลา
Fish ปลา
G O A T
G O A T
อ่านดังๆ Goat แพะ
กูแพะ
H A T
กูดูดิหนูมี
Hat หมวก
Hat หมวก
เออ ก็เอาไป
อ่าบอก
I C E
I C E.
I น้ำแข็ง
I น้ำแข็ง
J U I C E
J U I C E.
Juice
Juice.
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
K I T E
K I T E.
ไคว่าว
ไคว่าว
L I O N
L I O N.
Lion
Lion.
สิงโต
สิงโต
M I L K
M I L K.
Milk นม
Milk
N E S T
N E S T.
Nest
เอมมี่เลขที่
รังนก
รังนก
O R
O R
A N G E
เลขที่ที่โรงเรียนอะไร
G E.
Orange
ที่ผมเรา
ส้ม
ส้ม
P E N
P E N.
Pen ปากกา
ปากกา
Q U I
Q U I.
L T
L T.
Quilt
Quilt.
ผ้าห่ม R A I N dog R A I N
R A I N.
Rain ฝน
แมวหมาว่าหมา
S U N
S U N.
Sun พระอาทิตย์
Sun อาทิตย์
T R E E
T R E.
Tree ต้นไม้
Tree ต้นไม้
I see a cat.
I see a cat.
ฉันเห็นแมว
ฉันเห็นแมว
I see an eagle.
ไม่ดึกอ่ะ
I see an eagle.
I see an eagle.
I see
I see
an eagle.
An eagle.
ฉันเห็นนกอินทรี
ฉันเห็นนกอินทรี
I see
I see
my friends.
My friend.
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
ฉันเห็นเพื่อนของฉัน
We see
We see
the car.
The car.
พวกเราเห็น
พวกเราเห็น
รถยนต์
มันต้องสำหรับ
They see the ball. พวกเขาเห็น
พวกเราเห็น
ลูกบอล
ให้มันดัง
Can you see
Can you see
the driver?
The driver?
คุณเห็น
คุณเห็น
คนขับรถหรือเปล่า
คนขับรถ
ดังๆเลย
Now you can leave, you can go home. Goodbye, have a nice day, see you later.
Thank you.
Welcome, welcome.
บ๊ายบาย.